ลิงน้อยขึ้นมะพร้าวครับผม อะไรแม่อันทั้งนี่นะ แนวบ่มีแนวโก เฮ็ดจั่งใดสิขึ้นได้มานี่ บ่ได้กินดอกผมว่า บ่ได้เลียดอกผมว่านะ มะพร้าวก็สูงคัก โอ้ยมันง่ายๆนึง โอ้มันขึ้นเบิ่งมันขึ้นโอ้มันขึ้นได้แนวใดครับ สูงตัวสูงมันขึ้นเนาะ จับจะดีเด้อ เอาบ่ได้อะนะขึ้นพูนสี่หน่วยผมขึ้นไป โอ้สุดยอดครับผมเบิ่งความสูงไหม เบิ่งความสูงมันขึ้นได้แนวใด ผมยังขึ้นบ่ได้ เออผมฮอดปลายกึกบาดนี้ มีหางหนูอยู่อยู่หั่น
ทั้งหนูแหละ
มีอยู่ เอาไม้แย่ๆมาดูหางหนูนั่นอยู่ห่า มีอยู่
ทั้งหนูนี่
โอ้มีหนูหันศูนย์ๆจะได้ดูกูสิ
ฮะ
สี่ตัวต่อมึงจะได้ดู มีมันอยู่หั่นแหละหนูหั่น เอาพวกหัน
นี่แสงนี่ดิ
เออเออแซงหันแล้ว ตีนทางลงโน้น โอ้ยย่านดึกใส่หน้าแดนมึงเนี่ยเนาะ <coughs> ฮอดปลายครับผม
ลงแล้วได้ นี่ได้ บึ้มออก
เออ เอา เออเอาลงมาเบิ้ลสี่หน่วยหันพอ ลงมานะครับผมบุ้มบั่มบุ้มบั่มลงมาเลย โอ้ เต็กกลิงครับผมรุ่นนี้ เอา มันมันใส่ปีนปลาลิง <laughs> ตีนเออ มาเกี่ยวกระโปงยางแตก
หน่อยเลยอีก
พอก่อนพอก่อนพอแล้ว
เอาหน้าเป็นเขาหวังวะ
ตัวเด้อ
ฮะ
ตัวเด้อของบ้าน
แสงแก่
อยู่ใส่เสียงเก๋
นี่ดิ
มึงจับไปเลยว่ามันเก๋
รู้จักบ่
ฮะ มันเก๋อยู่ บ่เก๋บ่ มันแก่อยู่ฮะนะโอ้ แก่ไหมหรอฮะ แก่เหรอ ฮะ อ๋อใส่ตีนเคลียร์ด้วยครับผม ยิงงังยิงงังอยู่ พอก่อนปะ พอซะก่อนพอซะก่อนลงมาลงมามันที่ตก
กำลังลง
โอ้มันเป็นห้ายพวกนี้ มาขึ้นได้แน่ใดพวกนี้